สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามดึกนะครับเนาะ รอบดึกรอบค่ำพี่น้องเอ้ย เพิ่งออกจากห้องประชุมนะครับเนาะ ครูแตนเอาจังไหนดี โอ้ย พี่ไม่ไหวน้องอ๊อด พี่กลับบ้าน <laughs> เอาโอเคพี่น้อง อ่ะ ข้อยก็กลับบ้านคือกันนะครับเนาะ มื้อนี้แวะร้านข้าวมันไก่พี่น้อง แวะร้านข้าวมันไก่ ขอน้ำจิ้มเด็ดๆ ไปเลยครับพี่น้อง สองถุงครับพี่น้อง นี่ใส่ไปเลยครับ โอ้โห จุกๆ ไปเลยพี่น้อง น้ำจิ้มข้าวมันไก่สองถุง พร้อมกับน้ำซุปฮ้อนๆ ครับ บ่ต้องใส่จานนะครับเนาะ เพราะว่าขี้คร้านล้าง <laughs> อยู่ผู้เดียวกินง่ายๆ ครับพี่น้อง เอ้า คำแรกพี่น้อง อื้อหือ น้ำจิ้มบ่อั้นครับพี่น้อง ข้าวมันไก่บ่ต้องเดาครับพี่น้อง ครูอ๊อดสั่งข้าวมันไก่พิเศษ <laughs> อื้อหือ แตงพี่น้อง น้ำซุปฮ้อนๆ ครับ อื้อหือ มื้อนี้กินอยู่ครัวเนาะครับเนาะ ข้าวมันไก่เนี่ยอยู่ในตำบลของครูอ๊อดครับ แวะซื้อครับพี่น้อง แบบ ออกจากห้องประชุมสภาพแต่ละคนพี่น้องเอ้ย ย่างแบบบ่ไหว หิ้วคนละกระเป๋าสองกระเป๋าพี่น้อง ครูครับ เสียงคือเป็นจั่งซั้น พี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อ ยาวเหยียดครับพี่น้อง บอกได้คำเดียว <laughs> แต่ก็เต็มที่ครับพี่น้อง เต็มที่ เฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของให้เต็มที่ เต็มกำลัง เต็มความสามารถครับพี่น้อง เพื่อเด็กๆ อื้อหือ อนาคตของชาติว่าติพี่น้อง เลิกงานมาแล้วก็เติมพลังเด้อพี่น้อง สุผู้สุคนเลยนะครับเนาะ เติมพลัง มานั่งกินข้าวนำกันครับ อื้อหือ แตงครับพี่น้อง ส่ำนี้ก็มีความสุขแล้วครับพี่น้อง น้ำซุปครับ ข้าวมันไก่พี่น้องเอ้ย แซ่บนะพี่น้อง อื้อหือ อยู่บ้านผู้เดียวครับพี่น้อง อื้อหือ กินง่ายๆ ครับ อยู่ง่ายๆ ตื่นเช้ากะไปโรงเรียนครับ ไปหาซื้อข้าวกินข้างหน้า เลิกมากะจั่งซี้แหละพี่น้อง ถ้าเมื่อย ถ้าบ่ได้ไปบ้านครูแตนกะสิซื้อข้าวกล่องมากินคนเดียว จั่งซี้แหละครับพี่น้อง กินเสร็จกะเบิ่งโทรทัศน์ มื้อใดอันอยากเบิ่งกะเปิดจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วก็ขึ้นนอนนะครับเนาะ รีวิวชีวิตคนเดียวประมาณนี้ครับพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกินข้าวเด้อพี่น้อง